สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับบอยวัฒนชัยนะครับและเช่นเดิมครับเราอยู่กันที่อีซูซุประกิตมอเตอร์เซลเขาวังราชบุรีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันดีๆนะฮะเป็นวันที่เราจะต้องส่งมอบรถยนต์ใหม่กันนะครับแต่วันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะส่งมอบขออนุญาตลูกค้านะครับมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่ารถ2คันนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับนั่นคือ Spacecab 1.9S นะครับซึ่งนะครับจะมีด้วยกันอยู่2สีนะครับแต่ว่าวันนี้คือจะเป็นหมวดของเกียร์ธรรมดานะฮะแต่ว่าวันนี้เราพามาชมเรื่องของการแต่งนะครับไลฟ์สไตล์ในการแต่งแต่ละท่านเนี่ยการจัดแหนบการลงแม็กหรือแม้กระทั่งสีฟิล์มนะฮะวันนี้เนี่ยคือมีให้ดูเปรียบเทียบเลยว่าสีอะไรนะครับตรงใจกับนะฮะอย่างน้องๆเป็นสไตล์ออกแนวแบบ off เป็นแบบ racing นะครับต้องการที่จะแต่งครับก็สามารถดูเป็น guideline ได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวผมพาไปดูตัวสีขาวก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากที่เราเห็นชัดๆก่อนก็คือด้านข้างนะฮะจะเป็นการจัดทรงนะฮะลงล้อนะฮะ นี่ตัวนี้งานตัวนี้นะครับก็คือจะใช้ แม็กเป็นของตัว SE นะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นลายนิโตะเลยนะฮะแต่ไม่ใช่นิโตะนะฮะแต่เป็นลายนิโตะนะครับแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยมี งบประมาณนะครับที่จะทำเป็นนิโตะหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถจัดหาให้ได้แต่เนี่ยคือในแคมเปญนี้คือต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับพร้อมกับตัวนี้เนี่ยเป็นงานแปลงนะครับถ้าเราดูใกล้ๆปุ๊บเนี่ยตัวนี้คือจะเป็นงาน5รูนะฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็มีการใส่เรื่องของตัวอะแดปเตอร์เพื่อที่จะแปลงออกมานะฮะขนาดของล้อแม็กคือเป็น8นิ้วครึ่งนะครับงานตัวนี้จะไม่ล้นนะฮะเป็นสไตล์ที่ แต่งแล้วลงตัวมากๆนะครับดูวัยรุ่นมากๆเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มนะฮะ ฟิล์มเนี่ยจริงๆเราก็มีให้ถูกใจวัยรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัวลามิน่าไฮคูนะครับเป็นตัวดำเป็นตัวเงาหรือว่าเป็นตัวเขียวแต่ตัวนี้คือจะเป็นตัวฟ้านะครับเป็นลามิน่าฟ้าใส 40% รอบคันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยคือเราจัดทรงอยู่ที่2นิ้วนะครับด้านหน้าของตัวรถนะครับ ลงตัวมากเลยนะฮะถ้าเรามองแล้วรถจะดูสปอร์ตดีด้านหลังนะครับ5นิ้ว อันนี้ ตัวนี้ก็เป็นการจัดทรงแบบสไตล์วัยรุ่นเลยครับ หน้า2หลัง5นะฮะเพิ่มอะแดปเตอร์แม็ก8นิ้วครึ่ง ก็เรียกว่าลงตัวมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูอีก1คันนะฮะตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับราคาจะแพงกว่ากันอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับราคาเริ่มต้นของตัว Spacecab 1.9S เนี่ยอยู่ที่ 610,000 บาทและ 617,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับทางด้านขวาเรานะครับซ้ายมือผมนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้เป็น CE นะฮะตัวนี้เป็น CE เมื่อกี้นี้เป็น SE ตัวนี้ CE นะครับดุมแดงดิสแดงน็อตแดงเหมือนกันนะครับแต่นี่คือเป็นงานตรงรุ่นนะครับขนาดยาง 24545 นะครับตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับปกติ ลักษณะของตัวยางตัวนี้ก็จะเป็นของตัว ซูแม็กนะครับเป็นซูแม็กลายนิโตะเช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้ นะฮะอันนี้คือสไตล์หน้า 2 หลัง 3 เน้นบรรทุกเน้นใช้งานได้นะฮะ ประมาณนี้แต่คันเมื่อกี้นี่คือหน้า 2 หลัง 5 ก็แล้วแต่สไตล์วัยรุ่นนะครับฟิล์มที่เราเห็นตัวนี้ก็คือจะเป็นฟิล์มลามิน่า 60 นะครับ 60% นะฮะ ด้านหน้า 60 ด้านหลัง 80 นะครับอันนี้คือจะเน้นเป็นมีความเป็นส่วนตัวสูงนะฮะก็เราก็ใช้ฟิล์มตัวนี้เข้าไปเลยนะฮะเห็นด้านนอกนะดูแล้วจะดูทึบๆแต่ว่าด้านในนี่คือชัดเจนมากนะครับสว่าง ขับขี่ปลอดภัยนะฮะซื้อรถกับ อีซูซุประกิตมอเตอร์ได้อะไรบ้างอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับตัวแคมเปญล้อแม็กของเราเนี่ยอยู่ที่ 19,000 บาทเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ 9,138 บาท 84 งวดพร้อมประกันภัยประเภทหนึ่งนะครับของแถมรายละเอียดอยากได้ตรงไหนอะไรที่เราสามารถที่จะ ตอบโจทย์ลูกค้าได้คือสามารถทักมาคุยกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของทางด้าน TikTok นะครับYouTube หรือว่าในส่วนของเพจของ SC ต่างๆหรือว่าเพจของบริษัทประกิตมอเตอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมบอยวัฒนชัยนะครับต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับผม